ไหนใครชอบใส่เสื้อดำแล้วสังเกตว่าหน้าตัวเองหมองคล้ำถ้าเราจะฝืนใส่จะทำยังไงให้หน้าเราสว่างนะคะวันนี้บอกความลับให้หนึ่งในเทคนิคก็คือใช้สีลิปค่ะครูให้สังเกตรูปนะคะแองเจลิน่าโจลีนะคะเห็นไหมเสื้อดำเหมือนกันเลยนะแต่ผิวออร่าต่างกันเขาไม่ได้เป็นผิวที่เข้ากับสีดำเหมือนกันค่ะเพราะฤดูสีเขาไม่ใช่เป็น winter ค่ะสิ่งที่แก้ได้เนี่ยคือสีลิปสติกข้อที่หนึ่งถ้าเราไม่รู้ว่าโทนผิวเราเป็นโทนอะไรเราก็ต้องใช้วิธีเดาข้อสอบค่ะสีดำเราใส่แล้วหน้าหมองแปลว่าโทนสีผิวเราอาจจะไม่เหมาะกับสีเข้มๆสีดำเราก็เดาได้แล้วหนึ่งคือไม่ใช่โทนของฤดู winter สีดำๆเข้มๆเป็นยังไงดูตัวอย่างในรูปนี้แถวขวาสุด winter คือสีที่มีโทนที่มีความผสมสีเข้มๆเช่นสีดำเยอะพอโทนแดงผสมดำก็กลายเป็นแดงเรื่องรถเป็นโทนส้มผสมดำก็จะเป็นแบบส้มแบบเข้มสุดๆอ่ะมีความเข้มมีความชัดในสีอะค่ะไอ้นี่คือตัวอย่างของสีความชัดพอเราเดาข้อสอบถูกว่าสีมืดๆไม่ว่าจะสีเสื้อหรือสีลิปชัดๆไม่เหมาะกับโทนสีผิวเราข้อหนึ่งเราจะได้ตัดออกทั้งหมดแบ่งย่อยเป็นสี่ฤดูแล้วสีอะไรที่เหมาะก็เหลืออีกสามฤดูไปข้อที่สองใครที่จำได้นะคะระดับความเข้มความอ่อนของสีคือขาวดำเทาถ้าดำไม่ใช่ลองถอยมาโทนสีเทาตามที่ครูเคยให้ดูตัวอย่างรูปนะคะที่เอาให้เอาเสื้อสีขาวดำเทามาเทียบถ้าเทาสว่างมีความไปได้ว่าจริงๆแล้วสีเสื้อที่มีความอมเทาเช่นตามสีนี้ค่ะแถวที่สองค่ะความ soft ลงหน่อยเขาเรียกฤดู summer เป็นสีที่มีความสว่างเป็นสีโทนเย็นเหมือนกันแต่เป็นเย็นที่ไม่เข้มเข้ากับฤดู winter เป็นชมพูที่มีความสดใสแบบอมเทาปนขาวๆเทาๆแบบแถวที่สองข้อที่สามสมมุติว่าสองสีนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะให้เราขยับค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นโทนอุ่นหรือเปล่าในเมื่อเราใส่สีเข้มไม่ขึ้นอาจจะเป็นสีที่สดใสและมีความชัดแบบสปริงแบบแถวแรกสีลิปก็จะเป็นโทนส้มที่เป็นสีส้มแบบชัดๆส้มแบบสว่างสว่างถ้าฤดูไม่ตรงอะค่ะเวลาทาลิปออกมาแทนที่คนจะมองหน้ากลายเป็นมองลิปสีลิปจะเด่นออกมากว่าหน้านะคะในขณะที่รูปตรงกลางตรงนี้คนมองหน้าคนมองตาเป็นดวงตาที่สะกดทุกสายตานี่คือข้อสามแล้วนะข้อที่สี่ให้ลองขยับค่ะเทาผสมดำอ่ะไม่ถึงกับดำสนิทแล้วไม่ถึงกับเทาสนิทมีความสีที่ปนน้ำตาลเยอะๆหน่อยอย่างตัวอย่างแถวที่สามสีมันจะเป็นน้ำตาลอิดๆกว่าเพราะว่าสว่างไปก็จะปากลอยแบบตัวอย่างเมื่อกี้ก็อาจจะต้องมีความเทาๆคือมีความปนสีน้ำตาลอ่ะเขาเรียกฤดู autumn ถ้าให้ลองเอาสีเสื้อมาเทียบอะค่ะระหว่างขาวดำเทาอะขาวอาจจะไม่โอเคแต่ ดำกับเทาโอเคที่สุดหน้าสว่างที่สุดนะคะหรือจะลองลิปสีโทนเหล่านี้ก็ได้ที่ลองเอามาทาเราดูนะคะแล้วเราจะสังเกตค่ะถ้าสีไหนที่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนมองตา หน้าไม่จมหาย หน้าไม่ซีดไม่ป่วย แต่ถ้าพูดมาทั้งหมดแล้ว มันดูก้ำกึ่งบางอันก็ไม่ได้ป่วยแต่ขาวพุ่งมาเลยเนี่ยครูถึงบอกว่าทางลัดที่จะดูง่ายๆ คือจุดที่เด่นที่สุดบนใบหน้าคือตาไหมสีลิปหรือสีเสื้อที่เราใส่แล้วทำให้ตาเราเป็นประกายแบบนี้แปลว่าสีนั้นใช่ค่ะ